สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับวันนี้วันจันทร์ที่10เดือนเมษายนปีพุทธศักราช2566นะครับ ให้หัวข้อเอาไว้ว่าประชาธิปไตย ที่แท้จริง มีอยู่เหรอ แล้วตามด้วยเครื่องหมายตกใจ เครื่องหมายคำถาม เครื่องหมายตกใจเครื่องหมายคำถาม เครื่องหมายตกใจเครื่องหมายคำถาม เครื่องหมายตกใจเครื่องหมายคำถามและเครื่องหมายตกใจ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ แน่นอนครับว่าช่วงเวลานี้เนี่ย พิกุลทองจะร่วงสักกี่ดอกก็ไม่พ้นคำว่าประชาธิปไตย คำคำเดียวนี่แหละครับที่ปลุกปั่นให้สังคมเนี่ยตื่นตูมเต้นตามเริ่มขึ้นหลังจากการรัฐประหารเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 เริ่มมีการแบ่งขั้วถูกหยิบขึ้นมาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2562 โดยกลุ่มอำนาจเก่าที่โดนรัฐประหารไป คว้าเอาผ้าดิบมาเขียนคำว่าฝ่ายประชาธิปไตยเอามาห่อกายขณะที่ถีบส่งฝ่ายตรงข้ามให้เป็นฝ่ายเผด็จการสืบทอดอำนาจ 4 ปีผ่านไปครับ พรรคการเมืองซีกที่ถูกสาดสีว่าเป็นฝ่ายเผด็จการสืบทอดอำนาจเนี่ยกลับรังสรรค์ความเจริญความสงบความรุ่งเรืองให้กับสังคมไทยผ่านพ้นวิกฤตมาได้ โดยเฉพาะวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าโควิด -19 เป็นการผ่านพ้นมาท่ามกลางเสียงชื่นชมของนานาอารยประเทศ และองค์กรระหว่างประเทศจนถึงวันสิ้นสุดวาระการดำรงตำแหน่งและเตรียมจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปขึ้นมาใหม่ในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมนี้ คำว่าประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ ยังคงถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือสำคัญที่อีกฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะเขียนลงบนผ้าดิบ แล้วก็เอามาห่อคลุมกายเช่นเดิมนั่นแหละครับ บางกลุ่มบางก๊วนในประกาศกลางเวทีตามล่าหาประชาธิปไตยที่หายไปคืนกลับมา ตลอด 4 ปีมานี้เนี่ย ในฐานะสื่อมวลชน เรายังคงเห็นเสรีภาพในการคิดไม่ใช่หรอครับ มีเสรีภาพในการพูดไม่ใช่หรอครับ แถมไม่มีกรอบจำกัดอีกต่างหากโดยที่ไม่ไปล่วงละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นไม่ไปล่วงละเมิดข้อกฎหมายเนี่ย เรายังเห็นประชาธิปไตยแบบไทยๆอยู่กับสังคมไทยไม่ใช่หรอครับ เรายังเห็นการชุมนุมเรียกร้องที่ไม่ก่อให้เกิดความรุนแรงในระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมครับ และเราก็เห็นการเรียกร้องที่อ้างประชาธิปไตยแต่ไม่เคารพกฎหมายและไม่เคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นใช่ไหมครับ แล้วก็ยังมีพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยคอยจะปลุกปั่นให้กระทำการฝ่าฝืนกฎหมายอีกต่างหาก การเลือกตั้งจะเป็นพิธีกรรมเพียงพิธีกรรมหนึ่งเท่านั้นในระบอบประชาธิปไตย แต่ประเทศไทยเราไม่ work เอาซะเลยครับตลอด 91 ปีที่มีการปฏิวัติสยาม ในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญให้บังคับใช้กับสังคมไทยผ่านสถาบันหลัก 3 สถาบันคือบริหารนิติบัญญัติและตุลาการ เหตุที่ประชาธิปไตยของไทยเราไม่ work เนี่ย เพราะว่าประชาธิปไตยที่ดีที่สุดก็คือ1คนต่อ1สิทธิ์ทุกคนไปลงคะแนนเลือกตั้งเพื่อจะได้รัฐบาลที่ดี แต่จริงๆแล้วคนมีสิทธิ์ทั่วไปยังไม่รู้วิธีการโหวตลงคะแนนด้วยซ้ำไป ก็เลยทำให้ประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ได้ผลไงครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคุณจะขึ้นเครื่องบิน ก่อนเครื่องจะทะยานจากพื้นสู่อากาศเนี่ยคุณพร้อมด้วยผู้โดยสารทุกคนจำเป็นจะต้องลงคะแนนเลือกกัปตันเพื่อขับเครื่องบิน โดยมีผู้ที่เสนอตัว2คนกับภารกิจที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายสูงอย่างนี้เนี่ยนะครับ คนแรกเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณเลือกให้เขาทำหน้าที่เป็นกัปตันเขาจะทำตามกฎการบินสากลอย่างเคร่งครัดเลยแล้วก็จะบินที่ระดับความสูง 30,000 ฟิต ขณะที่อีกคนหนึ่ง แนวโน้ม บอกว่าถ้าคุณเลือกเขาทำหน้าที่กัปตันขับเครื่องบิน เขาจะจัดให้คุณได้นั่งชั้นธุรกิจ เราจะไม่พูดถึงเงินจำนวนมหาศาลที่สะพัดในการเลือกตั้งทุกครั้งนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงของสังคมไทยเนี่ยการลงคะแนนโหวตส่วนใหญ่มักจะใช้ความรู้สึกโดยที่ไม่ค่อยได้ใช้ข้อมูลตามธรรมชาติ ซึ่งผลการโหวตก็คือคนส่วนใหญ่จะโหวตกัปตันที่เสนอให้นั่งเครื่องบินชั้นธุรกิจ เราก็เลยได้คนแย่ๆที่ไม่เคยยึดกติกามาทำหน้าที่ทั้งที่เขาคนนั้นเนี่ยไม่ได้มีประสบการณ์การบินเลยสักน้อยนิดและกว่าจะรู้เครื่องบินก็ตกลงไปในทะเลเรียบร้อยแล้ว การบริหารประเทศชาติบ้านเมืองก็เช่นกันนะครับ มันยากครับ มันยากเหมือนกับการขับเครื่องบินเนี่ยแหละครับมันจะต้องอาศัยความชำนาญต้องอาศัยประสบการณ์หลายปีมีภาษีมีอาวุธสงครามมีภูมิศาสตร์การเมืองมีสุขภาพชายแดนไอ้ปัญหาเหล่านี้เนี่ย เราต้องการมืออาชีพนะครับ ต้องใช้เวลาเป็น10ปีนะครับในการที่จะขับเครื่องบินลำนี้แต่รัฐบาลของเราที่ใครๆก็สามารถโหวตได้ใครๆก็เป็นได้เนี่ย ประชาธิปไตยมันเปลี่ยนรัฐบาลทุก4ปีแต่ปัญหาเหล่านี้มันต้องใช้เวลาแก้ไขนาน20ปีด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องพิจารณาอย่างถ่องแท้นะครับพิจารณาอย่างมีข้อมูลและดูได้ว่าข้อมูลที่มีเนี่ยดีพอหรือยัง จะเลือกใครมาทำหน้าที่เป็นกัปตันเครื่องบิน จะเลือกแบบที่เสนอความสะดวกสบายแต่ไร้ประสบการณ์ หรือว่าจะเลือกกัปตันอาชีพมาทำหน้าที่ก่อนที่เครื่องบินจะตกลง สมควรใช้คนละสิทธิ์เลือกใครมาเป็นรัฐบาลมือไร้ประสบการณ์แต่โปรยยาหอมหรือว่าจะเลือกผู้ที่มีประสบการณ์ทำแล้วทำอยู่มาทำต่อกันล่ะครับ